วันที่ 16 พฤษภา 64 นะครับ เวลา 21 นาฬิกา เรามารีวิวการเผาถ่านด้วยเตาพิเศษนะครับ เตา Non Stop ที่มีข้างล่างเป็นอ่างใส่น้ำสำหรับดับฟืนได้ และข้างบนก็จะมีตะแกรงเพื่อบังคับท่อนฟืนที่ยาวนะครับ ให้ตั้งขึ้นได้ไม่ต้องตัดท่อนฟืนสั้น ก็เผาไม้ไผ่นะครับ ก็เป็นไปด้วยดี แต่ถ้าจะปรับปรุงก็คือกระโจมตะแกรงข้างบนนี่ไม่ควรจะสูงมากนัก เพราะว่าถ้าไปใช้กับฟืนที่มันมีชิ้นโต เช่นเหง้ามันสำปะหลังมันไม่เป็นรูปทรงกระบอก ไม่เป็นยาวๆมันก็จะลำบาก เวลาใส่จะติดตะแกรงนะครับ ก็น่าจะมีขอบตะแกรงขึ้นมาสักหนึ่งชั้นก็พอนะครับ อันนี้ก็คือทดลองใช้ แต่ถ้าเป็นกระบอกไม้ไผ่ยาวๆอย่างนี้ดีครับสำหรับที่จะใส่นะฮะ เราไม่ต้องไปทอนฟืนสั้น เสียเวลาตัดฟืนนะครับ อันนี้ก็เผาในตอนภาคค่ำเพราะกลางวันทำไม่ได้นะฮะ มันร้อนมาก กลางวันแดดจัด ก็เป็นการทดลองครั้งแรกนะครับ ข้างล่างนี้ต้องใส่น้ำให้มันได้ถึงก้นนะครับ ถึงก้นนะ เพื่อไม่ให้ลมเข้าก้นเตานะครับ ถ้าลมเข้าก้นเตาแล้วมันก็จะเป็นขี้เถ้าทั้งหมด ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดถ่าน มันจะมีลิ้นเปิดถ่าน ยังไม่ได้เปิดถ่านนะครับ อันนี้คือลิ้นเปิดถ่านนะครับท่านผู้ชม นี่ลิ้น ยังไม่ได้เปิดถ่านลงมาในอ่างน้ำนะครับ การเผาเป็นไปด้วยดีนะครับ อันนี้ก็สามารถเผาแบบ Non Stop หรือแบบไม่ต้องหยุดเลย เพราะว่าเมื่อได้ถ่านสักครึ่งหรือค่อนเตาก็จะเปิดลิ้นให้ถ่านร่วงลงมาใส่น้ำในอ่างข้างล่างนะครับ ส่วนข้างบนไฟก็ยังติดอยู่ เราก็สามารถที่จะใส่ฟืนเผาต่อๆไปได้เรื่อยๆนะครับ ถ่านที่ร่วงลงมาเราก็เอากระชอนนะครับ ไปตัก ทีนี้เวลาจะทำงานใกล้เตาก็เราก็อย่าเพิ่งใส่ฟืนข้างบนนะครับ ให้ลดฟืนลงก่อนนะครับ คือให้เหลือแต่ถ่านนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคการเผาถ่านแบบ Non Stop นะครับ หรือว่าเผาแบบต่อเนื่องได้ เผาในภาคค่ำนี่ดีนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 3 ทุ่มของวันอาทิตย์ที่ 16 พฤษภาคม 2564 นะครับ ท่านผู้ชม สวัสดีครับ